ก็สำหรับวันนี้นะครับ เรามาบริการกันนอกสถานที่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับบัง
ก็มาดูลูกค้า
นะครับ
ในพื้นที่ที่เราจำหน่ายมานะครับ ก็ลูกค้า สตาร์ทไม่ติด นะครับ ก็เลยพาช่างมาดูให้นะครับ
อืม
ก็คิดว่าเป็นช่างเป็น ลูกค้า ที่จะสามารถต่อยอดให้เราได้ออกมาบริการเพิ่มเติมของรถตระกูล FRR ด้วยนะครับ
อ๋อครับผม
ครับตอนนี้ช่างก็กำลัง รีโปรแกรม ECM อยู่ นะครับ ก็มาเชิญดูช่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวครับคุยกับช่างโชว์เลยครับ
เดี๋ยวเป็นช่องโจ้นะครับ เป็น FR นะครับไม่นะครับ อันนี้ผมขายไปเป็นคันที่93นะครับ ลองมาเซ็ต รถสตาร์ทไม่ติดก็มีการเช็คนะครับ โดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มีการเสียบกล่อง
นี้
เราต้องเช็คอะไรบ้างครับพี่
เช็คการทำงานของเครื่องยนต์ ครับดูข้อมูลภายในกล่องครับ
ตอนนี้กำลังอัปโหลดหัวฉีด เบอร์หัวฉีดนะครับ เข้าไปในกล่อง ECM นะครับ เพื่อ ให้การจุดระเบิด คงที่นะครับ ตามสเปคเดิมนะครับ
อ๋อคล้ายๆว่าเซตให้เหมือนเดิมกับ
ใช่ครับใช่ครับ
ตั้งแต่ออกจากโรงงาน
ใช่ครับ เราต้องป้อนโค้ดหัวฉีดไปทีละตัวนะครับ4สูบก็4ครั้งนะครับทีละสูบ นะครับให้ค่าของมันให้เหมือนกับค่าที่ เซตมาครั้งแรกจากโรงงานนะครับ
แล้วก็เยี่ยมลูกค้าไปด้วยในตัวนะครับ
ครับอันนี้เป็นเบอร์หัวฉีด ที่ยังไม่ได้ ป้อนนะครับเราก็ป้อนเบอร์ใหม่นะครับ เข้าไปในกล่อง ECM
ใช้เวลานานไหมครับบางพอหลังจากเราเสียบปั๊บเราเซตเนี่ย
ไม่นานครับไม่เกิน10 นาทีก็ใช้งานได้เลยนะครับ
คือข้อดีในการที่เราเอาคอมเนี่ยเช็คเสียบระบบรถเนี่ยเขาจะเช็คอะไรได้บ้างครับบาง
ก็ได้ทุกอย่าง นะครับ ระบบเครื่องยนต์เกี่ยวกับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวข้องในการจุดระเบิด นะครับ แล้วก็ตรวจสอบรหัสปัญหา อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงพวกนี้ครับ เราก็ใช้ได้หมด นะครับ เราก็สามารถดูว่า อุปกรณ์ไหนบ้างของรถที่มันบกพร่องนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง
อืม
สุ่ม ไม่ต้องหาโดยที่ไม่มีหลักการ แต่ถ้าเราใช้เครื่องมือในการหาครับ
ครับ
มันจะรู้สเปคเดิม หรือว่า มันขาดหรือมันเกิน เราก็สามารถซ่อมแบบได้ตรงจุดนะครับ
อืมคือเพื่อความแม่นยำในการเช็ค
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
แต่ถ้าเป็น
ถ้าเราไปเช็คร้านข้างนอกเนี่ยเขาจะเช็คแบบนี้ไหม
ไม่มีครับ เขาต้องตรวจไปทีละชิ้นทีละอย่างทีละอย่างหนึ่งเสียเวลาสองค่าใช้จ่ายมันก็บานครับ
ไม่มี
แต่ถ้าเราเอาเครื่องมือ มาวิเคราะห์อย่างนี้เราก็สามารถที่จะ ฟันธงได้ง่ายขึ้น นะครับ ก็คิดว่าน่าจะ เกือบ100%ในการที่เราฟันธงให้กับลูกค้าถูกต้องนะครับ
อ๋อสรุปอาการได้
ใช่ครับ ถ้าเป็นระบบเครื่องยนต์เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ เราคิดว่าน่าจะ100%ในการฟันธงได้ถูกต้องแม่นยำ
นะครับว่าตามท้องตลาดไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับเช็คได้หมดก็สำหรับรถใหญ่โดยเฉพาะ
คือ ใช่ครับ ถ้า
ทั้งเล็กกลางใหญ่ครับ ถ้าเป็นอีซูซุ
ในท้องตลาดนะครับ มันก็มีอุปกรณ์สามารถดูได้แหละว่าเป็นอุปกรณ์ไหน แต่มันไม่สามารถที่จะไปดูการทำงานแต่ละชิ้นส่วนได้ มันก็ยังไม่ครบถ้วน
ครับ
ยิ่งการโปรแกรมหัวฉีดด้วย ร้านข้างนอกอ่ะผมว่าไม่สามารถที่จะโปรแกรมหัวฉีด เพราะว่าหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ครับมันจะมีโค้ดอยู่แล้ว นะครับ เราต้องป้อนโค้ดของมันเข้าไปในกล่อง ECM ร้านข้างนอกไม่สามารถที่จะ ป้อนได้ ครับ แต่ว่าของเราสามารถป้อนหัวฉีด ให้ไปตรง ให้ไปเข้ากับในตัวของ ECM นะครับเลยทำให้การจุดระเบิดและก็การชดเชยพวกนี้จะแม่นยำ
อ๋อคือเราเช็คได้หมดเลย
ได้หมดครับ
เกี่ยวกับระบบไฟในรถทั้งหมด
ใช่ครับ
ถ้าสมมติไฟท้ายขาดเงี้ยเรารู้ไหมโจไหม
ถ้าไฟท้ายขาดถ้าเป็นรถขนาดกลางยัง
ยัง
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นรถขนาดใหญ่
ครับ
เราสามารถดูจากตัวนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
รถ ขนาดใหญ่อ๋อคือ
10 ล้อครับ
10 ล้อขึ้น
ใช่ครับ เราสามารถดูได้
อืม
เพราะ อุปกรณ์ต่างๆ หลักๆแล้วมันจะควบคุมมาในกล่อง เราก็สามารถดูได้ด้วยเหมือนกัน
อืมครับผมคือเซ็ตตัวรถเป็นหลัก
ใช่ครับ
ระบบจ่ายน้ำมันระบบเครื่องยนต์ระบบไฟในรถทั้งหมด
ใช่ครับ
อืมครับผม โอเคครับแล้วบางมีข้อแนะนำไหมครับในการที่เช็ครถ
ครับการเช็ครถนะครับทางที่ดีนะครับผมแนะนำว่าให้เราครับนำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการดีกว่านะครับเนื่องมาจากว่าการเช็คระยะที่ศูนย์บริการมันก็ ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่สูงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ อู่ข้างนอกแล้วก็ ข้อราคาก็ได้กันนะครับและที่สำคัญคือ1ของศูนย์บริการมีการรับประกันที่ชัดเจน2อะไรของเรา เป็นอะไรแท้ที่ตรีเพชร ผลิตมาให้กับรถ ตรงรุ่นนะครับแล้วก็ อะไรที่เราผลิตมาเราได้มีการทดสอบแล้วว่ามาตรฐานของมันสามารถที่จะรับประกันได้นะครับ ส่วน หานซ่อมต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกคลัตช์อะไรพวกนี้ เราก็มีอะไรที่ราคาถูกนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับข้างนอกแล้วนะครับ ยิ่งสำคัญไปอีกอุปกรณ์ ที่ควบคุมเครื่องยนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ ECM นะครับอันนี้ เรามีเครื่องมือที่มาตรฐานและก็แม่นยำในการตรวจเช็คนะครับก็ ข้อแนะนำนะครับให้ลูกค้านะครับนำรถเข้าที่ทำการ ตรวจเช็คที่ศูนย์บริการดีกว่านะครับเพราะว่า คุ้มค่า นะครับอะไรไม่แพงอย่างที่คิดแล้วก็สิ่งที่ลูกค้าได้คือรถไม่ต้องจอดนานนะครับเพราะว่าเราซ่อมตรงจุด นะครับ ครับผม
คือรถในระยะรับประกันก็เข้าได้นอกระยะรับประกันก็เข้าได้
เข้าได้ ครับผม
แต่ถ้าอยู่ในรับประกัน
ถ้าอยู่ในรับประกันก็ดีหน่อยนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายของลูกค้ามันไม่สูงเพราะบางตัวมันก็มีของฟรีอยู่แล้ว นะครับ มันก็เลย ลูกค้าก็ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะแต่พอรถนอกระยะประกันนะครับอะไรของเราก็มีอะไรราคาถูกนะครับก็ลูกค้าก็สบายนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้อง เข้าอู่ นะครับ
โอเค
โดยเฉพาะช่างเรามีช่างที่ผ่านการอบรมจากบริษัททีเพชรอีซูซุเซลมาโดยเฉพาะด้วยก็คิดว่าการซ่อมบำรุงครับ จะตรงจุดอย่างแน่นอนนะครับ
เขียนได้ครับผมก็ขอบคุณบางมากนะครับวันนี้
ครับผมครับครับ
นะครับก็ขอบคุณพี่โจ้ด้วยนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้ก็พอเซตเสร็จก็สตาร์ทได้แน่นอน
ครับผม
สบายสบาย โอเคครับผม
ที่เราตกลงกันว่าเนี่ยว่า อนาคตนั้นเราน่าจะมาดูแล ว่าเขานองโดยการมาท้ายน้ำมันให้แต่ว่าน้องต้องค่ารถให้บางสัก3-4
อ่า
คันนึง
ได้
ในการ เช็คตัวเราวิ่งมากเลยอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าเมื่อการเดินทางเราไม่คิด
อ่าครับครับ ใช่
เราจะคิดเรื่องของ ค่าเรื่องปกติอยู่แล้วเมื่อน้องนั่งรถเขาซื้อทุกอย่างนะครับแต่ค่าใช้จ่ายเหมือนกันแต่ว่าข้ออย่างเดียว
ครับ แล้วมานั่นได้ตึกตีนี่นะ
เรื่องแต่ข้อให้น้องช่วยแนะนำให้เราคุ้มกับการเดินทางเรา
ครับได้ได้ ได้ได้แล้วก็
สักนิดนึง
ครับได้
นะครับซึ่งเนี้ย มันก็คิดว่าน่าจะถึงรอบ
เรากินแล้ว
ไม่ที่วันนี้น้องถ้าว่าน้องห้าทุ่มได้ ห้าทุ่มได้เลย
ได้ได้ห้าได้เลย
อาจจะน้องห้าได้ก็โทรไปห้าบางก็ได้หรือว่าโทรห้าทาง
ประมาณ
น้องหนุ่ยก็ได้
ที่ ได้ที่จ่ายที่คันก็บอก
มันแต่ก็
ครับ
ต้องการใบราคาเมื่อมาน้องว่าต้องการน้ำมันเครื่องเกียร์บางไทย ผมก็สามารถส่งใบเสนอราคามาดูก่อนแต่ว่าโอเคตามราคานี้
ครับ
กันได้เลยคันหนึ่งเป็นน้ำมันเครื่องก็เครื่องเราก็ทำราคาเป็นน้ำมันเครื่องของเครื่องมาให้แจ้งล่วงหน้าก่อนว่ากี่บาทอะไรประมาณนี้น้องก็ได้
ครับ
ตัดสินใจถูก แต่ยืนยันว่าอะไรของเรากับของข้างนอกกัน มันราคามันสูสีกันเลย
อ่า
ถึงตอนนี้เราทำอะไรมาเราผลิตในไทยคือที่เพชรจะผลิตมา เพื่อให้มัน ให้ลูกค้ามองว่าราคามันไม่สูงไงแต่ว่าคุณภาพของมันก็เท่า
อ่า
กับอะไรของญี่ปุ่นเลย นะครับคุณภาพของมันในการรับประกันเหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกอย่าง
แล้วบางเอารายละเอียดอะไรบ้างตอนที่สมมติเขาจะนัดสมมติมีสี่คันเงี้ย เอาป้ายทะเบียน
ป้ายทะเบียนเบอร์โทรศัพท์
เลขไมล์ชื่อเจ้าของรถ
เราก็ เรียกใหม่ใช่เราก็จะได้
อืม
ทำใบเสนอราคาให้ถูกต้อง
อืม
ให้ทางลูกค้าได้อนุมัติ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเราก็เวลามาแล้วจะบริการ อย่างอื่นนอกเหนือจากราคาที่ลูกค้าต้องการเช่นตรวจเช็คสภาพทั่วไปอะไรพวกนี้ให้กับลูกค้าด้วย
อืม
เพื่อลูกค้าจะได้ยืดอายุการใช้งาน ของรถไปในตัว
ครับโอเคไหมพี่บูมครับวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับโอเคครับ ก็โอเค
มีข้อแนะนำอะไรยังไงไหม
อืมมันบอกประตู
เอาไม่ดู <laughs> โอเคสรุปวันนี้ผ่าน
ครับ ได้ได้ได้
นะครับผ่านก็เดี๋ยวยังไงนะฮะก็มีลูกค้าอะไรก็บอกมาได้นะครับแนะนำลูกค้าซื้อรถใหม่บอกได้ นะครับแล้วก็ช่วยนะครับเดี๋ยวบางทางบางเนี่ยก็จะเข้ามาดู service ในเรื่องของการถ่ายน้ำมันเครื่องให้เพิ่มเติมได้อีกด้วย นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับพี่บูมครับ ครับครับ